Domination. Capture the objectives. We're capturing Bravo. We captured B. Enemy taking Alpha.
Contact with enemy.
Capturing C. Enemy has Alpha. We've taken the lead.
Civil Aviation Administration. Passengers are strictly prohibited from carrying liquid items and dangerous articles such as flammable, explosive,
อะไรอะ มันมาแล้วฮ่าฮ่าฮ่าเออ
Losing B.
radioactive.
จริงๆไลฟ์สดตั้งนานแล้วแหละแต่ทำไมเพิ่งมาเม้น วะ
Enemy taking C. We lost Bravo. It's too close. Fight harder.
จริงๆไลฟ์สดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแต่ว่ามันโปรแกรมมันผิดพลาดมันก็เลยต้องกดไลฟ์ใหม่อีกอัน
Lost the lead. We're being dominated.
หนึ่ง
Take those positions. Enemy has C. We're capturing B.
เน็ตกูก็เร็วนะทำไมมันโหลดเกมนานจังวะโหลดถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะเนี่ยโหลดนานจังวะเวนอยากเล่น Identity V แล้วเนี่ย
Pick it up, team. We're capturing C.
วู้เบื่อกล้องวะเหี้ยมันมันต้องถือเอียงๆไง
Enemy U A V spotted. Capturing Bravo. Enemy Shock R C is coming. We captured Bravo.
Enemy in sight.
We lost that round, but it's not over yet. Ready up. Capture the objectives. Enemy taking B. We're capturing A. Enemy taking Charlie. Enemy has B. We captured A. Lost the lead. Enemy has Charlie. We're capturing B. Losing A.
Contact with enemy.
We lost A. Captured B.
เฮ้ยมาละ
Recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by.
ไปไหนหมดวะโอ้โหแล้วก็ปล่อยให้กูยึดจุดนี้จุดเดียวไอ้สัตว์จุดโอ้โหจุดอื่นแม่งไม่ยึดกันเลยโอ้ย
Enemy Shock R C is coming. Losing Bravo.
เจอเจอปืนนี้ไอ้สัตว์
Bring it up, squad.
เฮียดูเครื่องบินยิงเลย
Losing B. Hostile sentry gun in your A O. Losing Bravo. We're capturing Alpha. We lost B. We're capturing C.
อะไรวะเนี่ย
Heads up. Enemy U A V spotted. Enemy Shock R C is coming. Be advised, hostile sentry gun spotted.
ไอ้เหี้ยเอ้ยแพ้เลยสัตว์ เออ ตายห่าเลย เจ็ดเค อืมโดดนานจังเลย ย้ายไว้ด้านนู้นได้ไหมมันบังจอวะ <laughs> สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ เล่นแก้เซ็งครับเล่นแก้เซ็งไม่ได้ทำคลิปในช่องหลักเลยนะเนี่ยไม่ว่างไม่ค่อยมีเวลาเลยพรุ่งนี้ต้องมาเรียนอีกแล้วเนี่ย นี่เพิ่งจะได้พักนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวต้องนอนละ
Execution out there. Mission profile failed.
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็น Call of Duty เอ้ยทุยไอ้ Identity V แหละ เนี่ยไอ้พวกนี้มันมันอ่อนกว่ากูจะไปเล่นไอ้ไอ้ไอเดนอะ นะแป๊บนึงแม่งแม่งก็เชิญกูมาละ มากันละมาไอ้พวกนี้แม่งมากันละไอ้เหี้ย เดี๋ยวสักพักนึงมันก็จะโทรมาละ โถ่ยมาเชิญเลยตอนนี้แล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ Identity V แล้วเนี่ยแม่ง กดไม่กดเนี่ยกูไปเล่น Identity V แล้วมันโหลดเสร็จแล้วนะ
โลโล
เออ
โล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 
เออกูได้ยินในสัตว์กูไลฟ์กูไลฟ์สดอยู่ไอ้สัตว์
โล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  โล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 
เออไอ้ไก่จ้อ
กูเลยเย็นเย็น โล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  โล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 
อยู่ กูไลฟ์สดอยู่ไอ้สัตว์ เออได้ยินไอ้สัตว์กูไลฟ์สดอยู่เนี่ยไลฟ์สดผ่านผ่านมือถือเนี่ย มือถือร้อนชิบหายเลยเหี้ยมันมันมันไม่เหมือนไลฟ์สดผ่านคอมไง เออไก่ไอ้เหี้ยไก่กากากสัตว์หน้าตบให้หัวทิ่มไอ้เหี้ย มึงเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนนะกูตบกูตบหัวทิ่มมึงไอ้เหี้ย ไอ้อุ่นไงวะ ไอ้อุ่นหลุดเหรอ่ะ เฮ้ยเราเราไปแกล้งเบอร์สี่กันปะนะไอ้เหี้ยลืมลืมเอาไก่ออกเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ใช่เบอร์สี่อ้าวมันออกกันหมดแล้วนี่เฮ้ยมันออกกันหมดแล้วอ้าว แต่ว่าได้ยินเราด่าเว้ยมันก็เลยออกกดออกออกไงวะอ๋อ เดี๋ยวจะเล่นกันไหมเนี่ยกูจะไปเล่น Identity V แล้ว ฮะ จะเล่นกันไหมเนี่ย ไอไก่จ้อ มึงจะเล่นไหมเนี่ยฮะกูจะไปเล่น Identity V แล้ว ฮัลโหลไอไก่จ้อ เร็วๆไอ้จ้อเร็วๆ ไอ้สัตว์ มาน่าจะเสร็จแล้วอืมเสร็จพอดี ไอ้จ้อออกไอ้สัตว์เอ้ย เอาเอาไงกันแน่เนี่ยพวกมึงเนี่ยฮะ อ๋อไปดูอุ่นเล่นงั้นกูไปเล่น Identity V ดีกว่า อ้าวอะไรวะกูจะเล่น Identity V แล้วไอ้ปอไอ้เกจอ แม่งวันนั้นกูใช้ ไอ ดี ไอ ดีที่อะไรล็อกอินวะ Facebook เหรอ อืมจำไม่ได้เราใช้ Facebook กูเหรอ จะเป็นคนถอนเก้าอี้นะฮะจะเป็นคนถอนเก้าอี้ ไล่ถอนแม่งให้หมด นายสัตว์กูจะไล่ถอนเก้าอี้แม่งให้หมด แม่งไอ้ฆาตกรฆาตกรมาใช่ไหม เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องถอดเก้าอี้ให้หมดเออลืมไป ลืมไปเกมนี้มันกระโดดไม่ได้นะ ถอนให้หมดถอนให้หมดเอือเพื่อนเราโดนตีแล้วนะฮะไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายแล้วกู มาดิมามึงมาตีกูนี่กูไล่ถอนให้หมดแล้วเก้าอี้ไอ้เหี้ย ถอนเอาไอ้ถอนสิวะ ถอนถอนไปถอนไป อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยมันวิ่งแบบพับจีไม่ได้ลืมไป ยามอะไรกูนะฆ่ากูนะ มันลืมไปมันกดวิ่งออโต้ไม่ได้นี่หว่า เฮ้ยทำไมถอนไม่ได้วะอ๋อนี่ถอนแล้วนี่หว่า ชิบหายละไปช่วยเพื่อนดีไหมเนี่ย มีคนล้มคนหนึ่งอะเดี๋ยวไปช่วยมันดีกว่า อ้ายมันโดนหิ้วแล้วเว้ยตายละฆาตกรอยู่ใกล้กูเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูไม่ให้มึงทำร้ายเพื่อนกูกูจะถอนเก้าอี้ ถอนถอน วายโดนมัดแล้ววะเดี๋ยวต้องไปช่วยละเฮ้ยลืมไปมันมันวิ่งแบบพับจีไม่ได้นี่หว่า เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยแป๊บไปถอนเก้าอี้ก่อน เอามากูมาช่วยละเพื่อน เอ้ยมันมาแล้วไอ้สัตว์ทันไหมเนี่ยไอ้ทันทันเฮ้ยถอยถอยถอยไปถอยไปถอยถอยกูจะถอนเก้าอี้ถอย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  นู่นนู่นมึงวิ่งไปนู่นมึงวิ่งไปนู่นมึงวิ่งไปนู่น เออ มานี่มานี่ อ่ะนี่ก็ยืนโง่ไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวมันก็มาหรอก ชุบก่อนชุบชุบชุบ อ่ะไป แม่งเอ้ยเฮียนั่นก็โดนมัดคนนึง รวดเดี๋ยวผมต้องต้องหาเก้าอี้ให้เร็วที่สุดอะแถวเนี้ย อ่ะมึงไปช่วยนะเดี๋ยวกูหาเก้าอี้ ต้องไล่ถอนให้หมดอะ ถอยหมอนถอยหมอนทุยไอ้สัตว์ เอานี่อันนี้ก็ปั่นไฟมึงไปช่วยเพื่อนก่อนเฮ้ยมันหลุด เฮ้ยแม่งล้มอีกแล้วเว้ย เดี๋ยวนะ